สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ Damage Combo Chain Attack นะครับ เออ อันเนี้ยจะเป็นเรียกว่าเป็น Damage หลักของเกม Zenless Zone Zero เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือการทำ Chain Attack นะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เวลาเราตีมอนเนี่ยสังเกตว่าตรงเลือดมอนนะครับ มันจะมีหลอดสีเหลืองยาวๆขึ้นมานะครับ อยู่ข้างใต้แล้วก็จะมีตัวเลขข้างหลังด้วยนะครับ เออบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคนนะ มันจะแบบมีตัวเลขอยู่ เก้าสิบเก้า แล้วก็ร้อยอะไรเงี้ย อันเนี้ยจะเป็นตัวเลขบอกว่าค่า daze นะครับของมอนตอนนั้นมีเท่าไหร่นะ daze ก็คืองุนงงนะครับ เอองุนงงหรือว่าบ้านเราเราเรียกว่าเมาหมัด <laughs> เมาหมัดก็คือโดนตีไปเรื่อยๆ มันก็จะมึนๆครับทุกคนครับ เออ มันก็จะมึนๆๆทีเนี้ยถ้ามันเต็มร้อยเมื่อไหร่นะครับ monster ตัวนั้นก็จะ stun นั่นเองทุกคนหลักการนะครับ ซึ่งถ้าหากตัวละครเรามันมีค่า Impact มากๆนะครับ มันก็จะทำให้มอนมึนได้ไวขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมอนมันมึนนะครับ มันมึนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราสามารถตีมันด้วยท่าหนักนะครับ เอ่อท่าหนักมีอะไรบ้างเช่นชาร์จตี ยิง skill หรือว่าตีครั้งที่สี่ที่ห้าบางตัวละครมันก็จะเป็น damage แบบหนักนะครับ อะไรก็ได้นะครับ หรือการทำเคาน์เตอร์หรืออะไรก็ตามทุกคน มันจะทำให้เข้าสู่การ Chain Attack นะครับ เออ Chain Attack มันก็จะขึ้นมาแว็บก็คือจะมีให้เราเลือกนะครับ ซ้ายขวาทุกคนก็คือตัวละครสองตัวนะครับ ในทีมว่าจะเอาใครมา combo skill ต่อนะครับ อ่าก็จะประมาณแบบนั้นทุกคนซึ่งมันจะมี damage ที่สูงมากนะครับ เพราะว่ามอนมันติด stun ด้วยทุกคน พอมอนมันติด stun ด้วย แล้วมันมี skill พิเศษนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่เป็น Chain Attack เข้ามาด้วยตัวคูณมันก็สูงขึ้นไปอีก มันก็คูณไปอีกนะครับทำให้การ combo ด้วย Chain Attack มันจะแรงนะครับกว่าการ combo ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นหลักการคือหนึ่งเราทำให้มัน stun นะครับ เออสังเกตว่าถ้ามอนตัวไหนมัน stun นะครับ ให้เรารีบไปตีตัวนั้นก่อนนะครับ เออโดยการใช้ skill ก็ได้ง่ายๆ สุดคือ tap skill เข้าไปนะครับ หรือว่าเราจะชาร์จตีก็ได้นะครับ หรือจะใช้ท่าอะไรก็ตามที่มันดูมีความหนักหน่วงหน่อย มันก็จะ trigger นะครับ ตัวของ Chain Attack ขึ้นมานะ ทีนี้พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย ซ้ายกับขวาเราจะเลือกตัวไหนมาตีดีนะครับ หลักการถ้าถ้าเรามี combo ของเราอยู่แล้ว เราก็กดไปตาม combo ว่าตัวนั้นก่อนตัวนี้หลังนะครับ จะเอาท่าไหนเรียงกันก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่า ใครดูคลิปก่อนหน้านี้มานะครับ เราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเกมนี้มันจะมี damage อีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่า damage ของ Anomaly Effect นะครับ หรือว่า damage ธาตุนั่นเองทุกคนก็คือไอเกจกลมๆด้านขวานะครับ เรียงจากตัวหลอดเลือดเนี่ยเอ่อที่มันบอกว่าธาตุนั้นโดน apply ไปเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันยังไม่เต็มนะครับ เออ หรือมันใกล้จะเต็มอะไรเงี้ย เราควรจะกดแล้วให้มันเต็มเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะเลือกตัวไหนที่จะมาทำ Chain Attack ต่อนะครับ เราก็แนะนำว่า เอ้ย ก็ควรจะเลือกธาตุเดียวกันทุกคน กดต่อไปนะครับ เพื่อให้มันต่อ stack ของตัวของ Anomaly นะครับ ให้มันเต็มหลอดให้ได้ทุกคน พอมันเต็มหลอดปุ๊บ มันก็จะมี damage นะครับของธาตุนั้นๆขึ้นมานะครับ damage การแปะธาตุนะทำให้มันได้ damage ก้อนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เออ ยิ่งถ้าใครสามารถทำ disorder ได้มันก็คือมอนมันจะเลือดหายทีเป็นข้อเป็นข้อเลยทุกคน อันเนี้ยจะสำคัญมากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มอนมัน stun อยู่ด้วยทุกคน แล้วมันอยู่ใน Chain Attack ด้วย แล้วมันดันมาแบบมี combo ธาตุขึ้นมาอีกด้วยนะครับ เออ มันก็จะ damage มันก็จะเยอะมากนะครับ มอนมันจะเลือดหายแบบเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยนะ จังหวะที่มันสามารถ Chain Attack ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกกีกี้นะครับ เราก็จะทำ Chain Attack ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ เออ แต่ถ้าเป็นมอนตัวใหญ่ มันก็จะทำได้หลายครั้ง ถ้าเป็นพวกบอสตัวใหญ่ๆเลยบางทีมันก็จะสามารถทำ Chain Attack ได้ถึง สี่ห้ารอบเลยนะครับ เออ แบบต่อเนื่องกันสอง chain ได้เลยนะ ซึ่งการที่จะทำให้มอนมันงงไวๆนะครับหนึ่งคือใช้ตัวละครที่มันสามารถสร้างค่า Des นะครับ หรือว่ามี Impact เยอะๆนะ แล้วก็สองคือใช้ท่าที่เป็นพวก Counter Parry นะครับ อะไรพวกเนี้ยนะทุกคน พวกนี้จะมีเขาเรียกว่าค่า Des เยอะนะครับ เออ ก็จะสามารถทำให้มันติด stun ได้ไวขึ้นนั่นเองนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ